สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา เป็นอีกบทเพลงหนึ่งนะครับที่สร้างชื่อให้กับน้องแอ้มที่ใช้ร้องเพลงในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับกับบทเพลงฝากเพลงถึงยายนะครับ ให้หวนคิดถึงบรรยากาศวันนั้นที่น้องแอ้มร้องเพลงนี้ความรู้สึกของน้องแอ้มถ่ายทอดเรื่องราวแทบจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงจากชีวิตจริงของน้องแอ้มนะครับ กับเนื้อหาเพลงบางส่วนที่ว่ายายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวีประกวดร้องเพลงมานานปีตกรอบหลายทีบ่มีท้อห่างยายไกลบ้านมีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นมไต่ฝันจนถึงวันรอยายดีใจบ่ที่หลานทำได้เส้นทางดลให้ทุกก้าวฝ่าไปมีคนเมตตา ตำแหน่งนักร้องที่รอมาเหมือนเทวดาเปิดทางให้และอีกหนึ่งคำที่เป็นคำซึ้งๆก็คือสร้างเฮือนให้ยายหลังใหม่งามๆนะครับ และวันนี้ความฝันที่ไม่ใช่แค่ความฝันแต่น้องแอ้มทำให้ความฝันกลายเป็นจริงได้เพราะเพลงที่น้องแอ้มร้องเอาชนะคู่แข่งในรายการหลายคนเลยทีเดียวนะครับฟังเพลงนี้แล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจและอินไปกับบทเพลงจากเนื้อหาของเพลงนะครับ และน้องแอ้มได้ออกมาโพสต์ล่าสุดโดยมีใจความว่า ตอนนี้ยายภูมิใจหลายค่ะ แอ้มขอบคุณทุกๆคนหลายๆค่ะที่เป็นกำลังใจที่คอย support แอ้มเสมอมาจนแอ้มมีมื้อนี้ค่ะ และนี่เลยครับ คือความรู้สึกที่น้องแอ้มโพสต์สั้นๆแต่ความรู้สึกเกินคำบรรยาย แต่หาก เอฟ ซี ทุกคนคอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องแอ้มนะครับคอยเคียงข้างติดตามไม่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับทั่วผืนประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศส่งกำลังใจมอบกำลังใจให้กับน้องแอ้มดีตลอดเรื่อยมาติดตามผลงานของน้องแอ้มเรื่อยมา เอฟ ซี ทุกท่านคอยสนับสนุนมาตลอดจนทำให้ความฝันของน้องแอ้มเป็นจริงได้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ